เอา มารับชมกันอีก หนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการยก เหล็กเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับเหล็กถักนี่แหละจันทันหรือว่าเหล็กเปหรืออะไรไม่รู้ มาดูสิเขาจะใส่ตรงไหน ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ทางเรื่องนี้ครับไม่รู้ว่าจันทันหรือว่าเปหรอก <laughs> ยกเครนโดยเราน้อยครับนู่นครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ ควบคุมเครนครับ มาดู จะใส่ตรงไหนก่อน ได้ตกกึ่งกลางไหม กึ่งกลางได้ไหม ไม่ได้นะนี่เกาะไม่ได้ตำแหน่งกลางนะเนี่ย นู่นฝั่งนู้นยาวกว่า อ้าว เกาะไม่ได้กลางให้มันได้กลางๆอ่ะ วางก่อน ดึงโซ่มานี่หน่อย ได้อยู่ ตีโซ่มานี่ ต้มเลย <laughs> ถึงไหมนะ ทางต้มแดดเลยด้วยนะ ฮะ <laughs> ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ ผมว่าทางนี้จะหนักกว่านะเนี่ย ได้ไหม นี่แหละปัญหามันถ่วงกันไม่ได้เนี่ย เอา เตี้ยโซ่มาไหนอ้อยไปรูดมาไหนแต่ หมุนมาหมุนนี่หมุนมานี่ แบบใดนี่ เอา ใส่ยังไงวะเนี่ย อันนี้ใส่ตัวไหน อ๋อ เอาหมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไป ใส่ฝั่งนู้นก่อนครับ อ้าว ต้องวิ่งไปทางนู้นแล้วเหรอ โอ้กว่าจะสำเร็จนี่มันยากเด้อ นี่ผมได้ร่มนั่งแล้วทีนี้ สบาย มาดูครับเขาจะตั้งยังไง
ยังไม่ได้เอาตู้เชื่อมอะไรมาเลย
ตู้ช่วยเตรียมตู้เชื่อมก่อนครับ ต้องเอานั่งร้านไปบ่นี่ อ๋อขึ้นไปเลย เดี๋ยวทดสอบยกดูว่ามันได้ไหม มันน้ำหนักมัน balance กันไหม ได้บ่ มัน balance กันบ่น้อเนี่ย เอา ดะเวจนอติด อนุบาดอเต้นี่ขยับไปนี่ โอ้ถ้าไม่มีรถเครนตัวเองนี่ อย่าหวังครับหมดเยอะคือกันดินี่จ้างรถเครนมานี่ เอาลองดูดิ น้ำหนักมันไม่ balance กัน อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ ดึงไปทางนู้นอีก ยกเลย ยกเลย ได้อยู่ ได้อยู่ ยกเลย ยกไป ยกไป มันจะหลุดไหมนั่นน่ะ ไอ้โซ่เกาะไว้ตรงนู้นน่ะ กลัวแต่มันจะหมุนแล้วทีนี้ เอา ไปแล้ว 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 ยืดแขนออกไปแล้ว ยืดแขนออกไปหน่อย ยืดแขนไป ละ พอ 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 เอาข้างนอกบ่ เอาข้างนอกแล้ว ข้างนอก ข้างนอก ฝั่งนู้น ข้างนอก ข้างนอก ข้ามไป ข้ามไอ้เสาโดโดนั้นไปฝั่งนู้น ชักออกไปอีก เออ ชักไปอีก บอ ไม่ใช่แล้ว ฝั่งนู้น ข้ามไปฝั่งนู้น ข้างนอก เออ <laughs> มันต้องขึ้นไปจับฝั่งนู้นนู่นนะ ต้องเริ่มไปจับ ขึ้นไปจับฝั่งนู้นหน่อย มันไม่งั้นมันนี่มันวิ่งไปอย่างนี้แหละ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เดี๋ยวให้ไปช่วยขึ้นไปก่อน พอแล้ว พอ พอ เดี๋ยวไปช่วยขึ้นไปแล้ว เออ อันละ ข้างนอก ขึ้นไปฝั่งนี้คนหนึ่ง <laughs> อ่า
ใช่กูนะ
อ่า
เราแม่เทมเนาะ
แบบไหนดินี่เอา
แม่เทมด้วย
ตอนแรกตะกอดตะกอด ต่อยกอดไปทิศตะวันออก นี่ อีกไหม อีก อีก
ตั้งไว้ตั้งไว้ด้วยเอ็กเอ็กอ่ะ อ๋อ
พอ โอ้
กระดาษเสียได้เลยกระดาษ กาว่าตรงกลางอ่ะ
ฮะ ติดได้
จับเสียโยบาเลย พอพอ
อ๋อพอ เอา
ทำเอง
ฮะ เฮ้ เอาแบบนี้เลย โอ้ ตั้งนั่งร้านง่ายกว่าแล้วนี่ เอาเปิดหรือยัง <laughs> เอาไปเลย เอา ไหนล่ะ โอ้ถ้าเราไม่ตั้งตัวโดนั้นนี่จับไม่ได้เลยเนาะ ถ้าไม่ตั้งไอ้ตัวโดกลางๆนั่นน่ะ อันนี้เขาไว้พิงแบบสบายเลยเห็นไหม เออเขาทาไป แจ๋วเลยอ่ะ อันนี้กลัวความสูงนี่ทำงานแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย ผมคนนึงแหละทำไม่ได้ ฝั่งนี้เชื่อมยังไม่เสร็จครับ เอาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเลี้ยวไปดูฝั่งนู้นดิ มันโผล่ออกไปกี่เม็ดนั่น โผล่ไปกี่เม็ดวะ2 เม็ดไหม โอ้ ต้องตัดไหมนี่ผู้ช่วย อันนี้โผล่กี่เม็ดนี่2 เม็ด เออขนาดนี้กำลังสวยเนาะ โผล่มา2 เม็ดครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม